สบายดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี บัดสุโขสุคนเนาะวันนี้เราก็สิมาแกงหน่อไม้อยู่เพื่อนที่เก้า สบายดีนะนะ วันนี้สิแกงหน่อไม้แกงหน่อไม้ไล่ หน่อไม้ป้าจอยเอาให้ พอบ่นะ พอก็พอเลย แกงหน่อไม้ชูแม่กินก่อนมื้อนี้ กับข้าวก็บ่มีหยังหลาย หมูก็มีอยู่แต่ว่ามันยังบ่ละลายพุ่น ในตู้เย็นพุ่น กับบ่อยากแน่ ใส่เป็นใส่เป็นหน่วยครับ วันนี้สิแกงงั้นมันกินรอใส่ หน่อไม้ ก็แต่ซื้อมายังบ่ได้กินเลย เอาให้อีแม่สิได้กิน น้ำยานาง อีแม่เทเขาลูกบกวดเลย ฮะ มันสิพาไปใช้ ขอบคุณ มันสิพาไปใช้ ฮะ บ่กินข้าวนะพาไปใช้ ฮะ นอนอยู่บ่ โอ้ ถามดิมันสิพาไปใช้ ฮะ เดี๋ยวจังเมื่อ พาไปใช้ ได้บ่ได้เมื่อบ่ แกงหน่อไม้ให้กินเลย มันแหลกแล้วบ่นะ แกงหน่อไม้ก่อน แหลกยัง เอาไปตักน้ำมาให้ป้านะ เนี่ย โอ้ตำแต่หึงไป สมว่าเด็กน้อยตำมาเลย ตำข้าวเบื่อกะ บ่แหลก ยังเมียว มันนี่กับบ่มีหยังหลายพี่น้องสิมีแต่แกงหน่อไม้ บ่ได้เฮ็ดหยัง เอามา เอาถ้วยนั้นมาล้างให้ป้าหน่อย กินข้าวแล้วอัน ลงไปกรอกน้ำให้ป้าเด้อ ให้คนยกขึ้นให้ ก็อยากกรอกตอนใดก็ได้แล้วแต่ เอาที่สะดวก สองตุ๊กก็ละ ตุ๊กใหญ่นะ ใส่ลูกชายมันกับบริเนาะ อ่ะลากขึ้นนะ แม่ แม่ ใส่ผักคะอยู่บ่ เจ้าสิใส่บ่ผักคะแม่ ก็ได้ยินอยู่บ่ใส่บ่ผักคะ ต้องหูไว้เมยสิมา ก็ไว้ให้เมยไปเก็บแล้วผักกระแยงกิน แล้วไปเก็บเองเลย เอากวาดไหม ฮะ ไม่เฮ็ดเวียกแล้ว ตัวได้ตัวเฮ็ดหยังตัวมา ตัวมาตัวบ่ได้เฮ็ดหยังเลยตัว แกงใช่ไหมกินเรา แกงพอดีถ้วยนึงบ่ได้แกงลายหรอก เอาผักก่อน ผักผักก่อน
ออกมา
แม่แม่มันมีแต่อันแก่เขาเอากินมันซื่อๆได้
กินกระทะถึงเอากินมัน
อ่า
ลวก ข้าวถึงเลย
ทิ่มมาแล้วเนาะ
กินน้ำมันคือ
อ่า
มันแก่ไป
แก่บ่ได้เลย
มันจะชุ่มชุ่มหลัง เราคือเป็นทางกินมันโป่งตักกันเลย
เราก็ตัดอยู่มันป่องอยู่ เราก็เลยแกง เอาไปกินมัน อืม
มันยังตาตัวอะไรแห้งๆน้ำตา
โอ้ นั่นเหรอผัก
พักบอก
ผักอัน หยังใบมะกรูด
เออแบบจะกิน
น้ำปลาแดกก็เบิดละ บ่ได้บ่ได้ซื้อ เดี๋ยวเฮา เฮาไปเฮ็ดอันปลาแดกเอาอยู่หน้าปลาจอย ได้กระปุกหนึ่ง
เออ
ปลาแดกปลาซิวเลย
เอออันนี้มัน ของกูรถ
เราแกะบังดูฮะ
คมช่างของกู
โอ้เจ้าบ่เอาขี้มันออก
กูปั้นออกก็ได้ลาย
แม่นบ่ โอ้อันนี้เฮาฮ้อนออก
กูยักเปื่อยตัว
โอ้ย เฮาฮ้อนออกจน
เออ
แรงซื้อไม่ใช่
เอาไม่ห้อยได้แต่ของมึง
ลองลองเบิ่งดิลองแกะเบิ่งดิ
คือแดงแหละ
นะ
ของมึงมันบ่ดำคักแล้วของมึงน่ะเบิกเบิก
เอามาแกะพี่ แกะใส่อ่างค่ะ เวลา เปื้อนจังเอาลง เลย
ใช่ค่ะ
ใส่ศอกใส่สากหูหน่อยบ่ คือบ่มีว่ะ
กูไม่ถือไว้
เบิ่งของทิศดู ตะเก้าในห้องทิศแล้วห้อง
ของมึงโมไม่ของมึงบ่คมเนาะของมึงเนาะ
ลองลองลองมึงกว่า
ใหญ่งามจังของมึง นี่ เป็นตูแล้วของมึง
เฮ็ด เอาเฮาเฮากะอันฮ้อนฮ้อนขี่มันออกว่าน่ะ
ไปไหมไม่ได้เกมมาไป
เบิ่งหาฮู้แบบใด
หนึ่งหน่อยเออเอา
มึงได้ใส่ทำที่นี่บ่
บ่ได้บ่ได้ใส่ได้
กูใช้อยู่สองกำ
หูน้อยนี่บ่มีนะมีแต่หูใหญ่
มึงไม่ได้เป็นนวดใช่บ่
ใช่อยู่ มันบ่นัวบ่
โมนัวไปไหนดอกเดี๋ยวคมอยู่
ฮะ
อืมก็กันก็ได้
ล้างขี้มันออกคักก็ได้
พอพอ
ใส่คือใส่หลายอยู่ แต่ยังบ่ได้ใส่น้ำตาล
เออน้ำตาลไม่ได้ใส่เอาน้ำตาลใส่ยังไง
ยังบ่ได้ใส่เพราะว่า รอให้มันเป็นก่อนว่า จั่งสิใส่
กับเกลือมันก็จะขมเนาะ
เฮ็ดไว้กินมะขาม
พอพออืม อืม
เป็นได้เด็ดเลย
ของกูโดนน้ำไทยแห้งของกูนะ
บ่ได้ใส่น้ำเด้
ของกูไปโดนน้ำไทยแน่ไปกี้หู
โอ้ยสิใส่ แล้วสิใส่เฮ็ดหยัง
แบบเดียวลงว่ามันสิบ่เป็นน้ำแห้ง
โอ้มันก็เป็นน้ำตัวปลา
ไม่ได้มันเป็นน้ำแห้ง แบบเดียวก็กิน
เฮา เฮาบ่ได้ใส่น้ำเลย
แบบเดียวอ่ะ
เฮ็ดปลาแดกกินกับมะขาม
อืม กูใช้ยุห้ามสองกรัมทำโบราณไปได้แต่แบบเดียวกัน
บ่ใส่ห้ามใส่ห้ามแล้วมันมันอิหยังมันส้ม
อืมมันชมคำว่ากูใช้ยุหน่อยนึง
มัน มันเป็นปลาแดกส้มมัน เอาลงไว้ไหม
แบบเดียวกันแหละกินแบบเดียวกัน
นี่แบบเดียวอยู่หัก
อืมแบบเดียวกันลูก แซ่บเลย
แซ่บบ่
อยู่
ครั้งแรกเลยค่ะ
บะขามชุแรกแบบนี้นะ
ครั้งแรกในชีวิตเลยค่ะ
อืม
ครั้งแรกในชีวิตได้เฮ็ดปลาแดก ลองเบิ้งว่ะ
โอ้ยกินกินไม่รู้เป็นอยู่
แม่ป้าจอยแล้วบอก เราไปฮอนขี่มันแล้วก็มาเฮ็ด
เขากูก็ท่านออกดูฮะ
เฮ็ดเอง
ของกูวันนี้มันยังมาหล่อนค่ะจะมุมแน่
มันดำดิ
นี่แบบแบบหลังมุมแน่ฮะที่ได้เปลือยที่ได้โต
เอามันก็ต้องเปื่อยเห็นเปื่อยแล้วแล้วก็
ไปชื่อรอดว่าเนาะ
อืม
นั่งสองนั่งสามนั่งเลยกูปั้นไข่ปั้นไม้
กินข้าวกับเมื่อถ้าอยากเมื่อก็ได้ จะเมื่อเขาก็จะออกไปข้างนอกเพื่อน จะออกไปเอาเกิบ
เลยเขากินกับทางแหละ
เอาเกิบมาให้ทิศ
โอ้เมื่อกันนั่นแหละโอ้เมื่อกันนั่นห่อต้อง
แม่เอาบอกกล้วยนี่
โอ้ยนี่
ไปตอนนี้มาตามกิน
เอาลูก
เอาก็เอาเมื่อแล้ว เขาซื้อมาแต่เหิงนะมันหักมัน
ว่ากูจะเอามานั่งลงห้อง
เอาแล้วแหละมึงนะอยู่ในตู้เย็น
ไหนกูรู้กูเขาเลย
เจ้าจะเอาบอน ไข่มาใส่ตู้
ใคร
เมื่อนใส่บาตร
โอ้ยเอาเลี้ยงหมูกินแล้ว
มาต้มใส่บาตร
แล้วต้มในบาทเลย
นี่ได้นี่ ก็ยังโบราณกันนะ
อืม นั่งไปทำอะไรลูกมึงเลยได้ขายได้เนาะกูเนาะไล่
เอา ซื้อ
กันเนี่ยกูไม่หมองูหมอให้ข้าตายแล้ว
ได้ก็ซื้อ
หมอให้ข้าใช่อย่างเดียวค่ะ
ได้ก็ซื้อเอาแล้ว ก็ได้แล้วอยู่ห่าน
ที่ทานออกแล้วนางเขาที่ทางลูกเอา
ห่อนเลย คือมันจาง ห่อนเลย รู้สึกว่าปลาร้ามันไม่พอ เอาปลาแดกตัวนี้ใส่ก่อน จะมีปลาแดกกินอยู่ป่ะใช่ไหม พ่อแม่ ผักกระเนียง บ่มีเครื่องแกงแล้วมันนี่ เพราะว่าบ่ได้ไปตลาด เดี๋ยวสิไปตอนแรกค่ะตรงนี้ค่ะ
ที่ห้อง
แกงไม่ไร
อ้าวใจ ยืดผม
มันสิบ่แตกบ่เผื่อจังงาน
นั่นแล้ว แต่ต้องเหลือมั้ง
โอ้ย ฮะ ลายเลยนะ
เพื่อนต้องหน้า
บ่มันตกอยู่ไส
ตกเสียหนักมันที่จะเตือน
ตุกใหญ่นะ ตุกใหญ่เลยนะน้ำยังหลายบ่
อันเจียงไห่
โตมันบ่ มันยังไม่ทันทีแต่ว่าโตมัน
มาพ่อแม่พี่น้อง เมื่อกี้นี่ไปจัดการน้ำ
ยามาพี่เด้อ
พูดนั่งนี่ก็ได้ หน่อยไปนั่งพูด
อืม
ใช้ใช้
อืม
สบายดีอีกรอบนึงพี่น้อง
สบายดีสบายดีเพื่อน
สบายดีสบายดี
กินข้าว กับแกงหน่อไม้
อืมอืม
แกงหน่อไม้อย่างเดียวมื้อนี้ บ่มีอย่างไร
อืม
ตินติดลาติด
กับหลานกับแม่
กับลูกชาย
ลูกชายบ่
เออ ลูกชายชื่อว่ากุลนายกุล
แซ่บอยู่ แซ่บอยู่บ่
ยังไงยังไม่กิน
เป็นได้กุน บ่แซ่บ
เงินไป
กูว่าหึบ่
ในปากอืม
อันจับอยู่
แซ่บอยู่
น้องจับ
อืม
บ่มีหยังกินหลาย
ครับ สีมันหมอ
อันนี้กันหน่อไม้อัน ป้าจอยเอาให้ซื้อได้
อืม
สีมันหมอ
หือ
สีมันหมอ
เจ้าจะเอาได้จะรอเรามาแล้ว
อืม
เอามือก็รอแล้ว ถ้าชื่อก็ตะกี้คนไหนเนี่ย
จะให้กูกี่กี่พวก
อืม เฮาบ่ได้กิน
แต่ปกติมาเอาพวก
อืม เฮาบ่ได้กินเลยนะ
ข้าวต้มน้ำบูดข้าวต้มเนี่ย
อืม
บูดเบิดกลัวไปดินไปละ
ใคร
ข้าวต้ม
ใครต้มข้าวต้มนะ
เออข้าวต้มมันบูด
บดแล้วนะกระแต
อืมมันสุ่ม
เข้าไป เข้าเงาเข้าสาด
อืม จะไปเก่งกับเมื่อค่ะ
อืม
อ๋อบอกแล้ว
เฮ้ยตอนนี้พระคุณมาเอาเนี่ย
จะหึงเดียว
บอกมันแหละ ตอนพระคุณมาเอา ไม่ใช่บ้านเนี่ย
อืม ข้าวสัก
เห็ดผมช่วงนี้คือเราสองเราช่วงแล้ว
อืม
บ้านเขาก็เป็นเราช่วงหมดเลยเดี๋ยว
ว่า อืม อันคือขาเนาะ
งาทำเนาะงาทำ
เอาแต่
งาละ
เอาแต่กระปีกขึ้นไป
แต่ต้องเทิงเห็ดชุบเลยดิ
อืม
เห็ดช่อง <laughs> ช่องแหว่งด้วย
เฮ็ด
งางาอีกดิ
เฮ็ดแพงมาก
งางา
ฮะ
ก็แพงมากเนาะ
อีกนะ
แข็งมาก
เอาแพงมากแล้วมันยกยกขึ้นเลยแปรๆขึ้น
ถึงว่า
ผมยาว
อืม
คาเกี่ว่า เราทรงเนี่ยทรงทรงแรงทรงแสงอีกล้วย
อืม
ตรงแบ่งอีกไว้
เขาไปใช้เขาเห็นชงผมชงนี่
เฮ็ดเขาเฮ็ด
อืม
ไป
ร้ายมาลุ่น
ไปทั้งชุยยังไร
อืม
เขาเฮ็ดร้ายเขตของเราถึง
อืม เนี่ย คือเราชงไปวัดอ่ะ
อืม
พวกหมู่เราถึงไงวะไปมันกันไปเมื่อ
อืม
อย่าไปเล่นหลายๆรถตัวยังบ่มี
อืม
ซื้อนะ
แม่นเนาะ ไปแต่เขาทิ้งจับว่าเลย
ธรรมดา
เวลาเป็นมาแล้วว่า
เรือประทอง เป็นหน้าเขารักรถ ไหม
ทุกอย่างเขาตีหัวกูว่าเหรอ
ไอ้ขอรักรถ
เขาจับคนละ เขาจับคนเลย
อืม
เขาจับเขาจับคนเขา
แก้วเพิ่นมันยังไปได้อยู่ทางนั้น
แต่เขา
ไปเล่นทั้งไหน
ทั้งนั้นชุยมันแล้ว
ไปชั่วมือไปจ้ะ
ทองแคน
ฮะ
มันทางแคบมันรู้แหละเนาะ
ทองแคน
อืมลองแคนลองลองคำแคน
อืม
ไปหมู่
ทองก็ลายกลัวทาง
อืม
ผู้บ่าวกะผู้บ่าวน้อยนะ
ของยัง
ว่าของเนาะ
ของยัง มีอยู่บ่มึงกะ
ลาย
ของยัง
บ่โอ้ยโอ้ยเอาของนะ
อืม
เรียกว่าของนะ เรียกว่ามันมันเป็นของยัง
ไป ไปเมื่อ
หึ
มือเดียวที่นี้
ผักพวกงูลาย
หึ
ผักพวกงูลายนะดอก
เมื่อหลายคนสิทุกคน
จงพอไปได้
คนเล็กกว่ามันหน่อย
อืม คนน้องว่าแวรุ่น
เราของ
แวรุ่นแวกรุ่นแวหีรุ่น
อืมคุณเอามาฟิกเลยว่ะ
แวหำรุ่น แวหำพิษ
ว่าจนถึงพอได้
อืมเป็นน่ะ
จูจูจูค่ะเฮ้ยจีเหรอ
อืม เอาพริกเนาะ
อืม
ท่านจะว่ามันผิด
เอาพริกไม่เท่าเอาควร
แต่เขาเนี่ย
อืมเครื่องบ่วงอะไร
ยังจ้ะ
อืม
ตะกี้ว่าบ่แกงถ้าบ่มีหมู
คุณไปแค่บ่มีหมู
อืม ว่าถ้าไปตลาดนี่ซื้อเครื่องแกงมากว่ะ เมื่อคืนว่าจะแกงไปให้ครูไปกินว่ะ
นั่งเงา